มาต่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับ นี่คือ GLC สองสองศูนย์ ดี AMG Dynamic นะครับ ต้องบอกเลยว่าหน้าตานะครับ ถ้าไม่ใช่สีที่เปลี่ยนไป จะบอกเลยว่ามันมีความคล้ายคลึงกับ GLC สามร้อย อี มากมายเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ บอกแล้วเหมือนกันครับ ก็คือจะแบ่งเป็น สอง ชั้น มีสีเงินนะครับ พร้อมกับโลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่ แต่ครับในตัว สองสองศูนย์ ดี คันนี้มีกล้องหน้ามาให้ ซึ่งซ่อนอยู่ด้านล่างใต้โลโก้นั่นเองนะครับ และไฟคู่หน้าครับ มาเป็นแบบ Multi Beam แอล อี ดี นะครับ บอกว่ามี แอล อี ดี ถึง แปดสิบสี่ หลอด เหมือนกับตัวที่อยู่ด้านหลังนั่นเองครับ สามร้อย อี นะครับ เอาละเรามาดูด้านล่างกันชนกันซะหน่อยว่าเป็นยังไง ก็เหมือนกันอีกนะครับ แทบจะยกหน้าตามาเหมือนกันเลย ดูไม่ออกยกเว้นว่าสังเกตที่มีกล้องนะครับ ถ้าใครอยากจะดูด้านหน้านะครับ คันนี้มีกล้องก็สันนิษฐานได้เลยนะครับว่ารถรุ่นนี้นั่นก็คือตัว สองสองศูนย์ ดี นั่นเองนะครับ และต้องบอกเลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ดูแล้วอาจจะดูน้อยไปสักหน่อย แต่สิ่งที่ได้ในรถรุ่นนี้นั่นคือความประหยัดคุณสามารถจะเติมน้ำมันเต็มถัง หกสิบหก ลิตรคันนี้วิ่งได้ไกลถึง เก้าร้อย กิโลเลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูล้อกับด้านข้างกันต่อครับ เอาล่ะ เรามาถึงล้อกันบ้างในรถรุ่นนี้นะครับ จะแตกต่างจากตัว GLC สามร้อย อี นั่นก็คือขนาดล้อจะหล่นลงมาเหลือเพียงแค่ สิบเก้า นิ้วเท่านั้นนะครับ แต่แน่นอนครับ ตัวล้อเองยังมาในของตัว เอ เอ็ม จี นะครับ มีมาให้เป็นลาย ห้า ก้าน พร้อมกับดิสเบรกคู่หน้า เราไล่ไปดูด้านข้าง จะมีความรู้สึกว่ามีความใกล้กับในตัว GLC เหมือนเดิมนะครับ กระจกมีไซส์เดียวกัน มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี อยู่ตรงนี้ แต่ในตัว สองสองศูนย์ ดี มีกล้องข้างมาให้ รถรุ่นนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ ซึ่งแตกต่างจากตัว สามร้อย อี นะครับ อันนี้ต้องเลยแบบ จะเลือกยังไง เดี๋ยวเรามาคุยกันตอนท้าย และตรงกาบบันไดด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ กับตัว สามร้อย อี เราไล่มาดูครับ ตัวที่จับเปิดปิดประตูทั้ง สี่ บานนะครับ มีสีเดียวกับตัวรถ ด้านบนเป็นสีโครเมียมนะครับ อันนี้ที่เหมือนกันนะครับ ด้านบนหลังคาเป็นแบบมี roof rail มาให้นะครับ ตั้งแต่หน้ายาวไปเป็นสีเงิน พร้อมกับกระจกซันรูฟนะครับ เดี๋ยวเราไล่มาดูล้อหลังกันต่อ ล้อหลังนะครับ ก็เหมือนกันไซส์ยางแบบเดียวกันครับ สองสามห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า แต่ในรถรุ่นนี้นะครับ เป็นรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นรถที่ขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกับในตัว สามร้อย อี เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ และจุดสำคัญที่จะบ่งบอกว่าแตกต่างกันตรงไหนนี่คือแบชครับ GLC สองสองศูนย์ ดี นะครับ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันตรงนี้ ส่วนชุดโคมไฟท้ายจะเหมือนกับตัว สามร้อย อี เป๊ะๆ มีไฟเบรกดวงที่ สาม ตัวฝาท้ายมีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้นะครับและจุดสำคัญครับมีกล้องนะครับด้านหลังมาให้ก็เหมือนกับตัว จี แอล ซี สามร้อย อี นะครับเวลาใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บนะครับกล้องก็จะเปิดลงมานะครับแต่จุดหนึ่งที่น่าสังเกตครับนั่นคือตัวกันชนด้านท้ายนะครับกันชนด้านท้ายของตัว สามร้อย อี เนี่ยจะมีการตกแต่งตัวชายกันชนด้านล่างสูงขึ้นมานะครับแต่พอเป็นเป็นตัวดีเซลกับทำเป็นชายหลบเว้าลงมาด้านล่างแทนแต่ยังมีขอบโครเมียมมาให้แผง diffuser สี่อันเหมือนกันนะครับแต่แตกต่างกันตรงด้านนี้เท่านั้นเองความสูงนะครับที่ตัว สามร้อย อี จะมีการตกแต่งที่สูงกว่าและแน่นอนครับมีท่อหลอกมาให้สองท่อด้านหลังแต่ตัวท่อจะอยู่ทางด้านซ้ายมือจะแตกต่างกับตัวเบนซินนั่นเองครับเอาละอีกจุดหนึ่งตรงนี้ไม่มีนะครับในตัว สามร้อย อี จะมีที่เติมไฟด้านหลังนะครับคันนี้จะไม่มีเราไล่มาครับมาดูด้านข้างครับนี่ครับเราจะเห็นความแตกต่างของตัวเบนซินจะเป็นฝาสีดำแต่ตัวดีเซลจะเป็นฝาสีแดงเขียนคำว่าดีเซลและในรุ่นดีเซลนะครับจะต้องเติม AdBlue มาให้ด้วยนะครับก็จะมีมาให้นะครับเอาล่ะนี่คือภายนอกของตัว จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าครับว่าภายในรถรุ่นนี้เป็นไงบ้างครับเอาล่ะเข้ามาอยู่ภายในเราอยู่คันเดิมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคันนี้คือตัว จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี นั่นเองนะครับภายในต้องบอกเลยว่าการออกแบบเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างหน้าจอ สิบจุดสองห้า ก็เหมือนกันหน้าจอดิจิตอลตรงกลาง สิบสองจุดสาม ก็เหมือนกันตัวพวงมาลัยสามก้านก็เหมือนกันนะครับดูง่ายๆครับการตกแต่งวัสดุที่ให้มานะครับเป็นโครเมียมเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็จะบอกเลยว่าไม่ได้มีความแตกต่างกันนะในตัว จี แอล ซี สามศูนย์ศูนย์ อี นะครับเอาล่ะแต่อีกจุดหนึ่งที่น่าสังเกตนี่คือลายไม้เป็นลายไม้เหมือนกันแต่คนละลายนะครับนี่นะครับตัวเนื้อสัมผัสคนละแบบผิวลูกเล่นคนละแบบนะครับอันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนะครับส่วนตำแหน่งต่างๆของในตัวรถที่วางแก้วเอ่ยนะครับช่องที่ เอ ซี Outlet เอ่ยนะครับหรือ Touchpad ที่เปิดเท้าแขนเก็บของด้านนี้นะครับพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี Type C เนี่ยก็เหมือนกันนะครับเอาล่ะและจุดที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับนั่นคือลำโพงครับในรุ่นตัว จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี ลำโพงจะไม่ให้ชุด Burmester มาให้แต่จะเป็นลำโพงของทาง Mercedes-Benz เองนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่แตกต่างสังเกตลายไม้นะครับจะเป็นคนละลายกันกับตัว สามร้อย อี ครับเอาล่ะเราเข้ามาดูด้านท้ายรถกันซะหน่อยนะครับด้านหลังเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกเลยครับพอก้าวขึ้นมาปุ๊บตำแหน่งเบาะต่างๆเหมือนกันแบบตัว สามร้อย อี เลยนะครับนี่จะมีต่างกันก็คือชุดลำโพงหลังนะครับตัว สามร้อย อี นะครับในชุด Burmester จะมี tweeter มาให้ใน สองสองศูนย์ ดี ไม่มีนะครับนี่แล้วก็จะเป็นหน้ากากดำๆไปแทนนะฮะตัวเบาะข้างหน้าเราบอกเลยเหมือนกันนะครับตำแหน่งเบาะการนั่งเหมือนกันการพับเบาะก็เหมือนกัน arm armrest นะครับที่มีมาให้ตรงกลางก็เหมือนกันตัวตำแหน่งของแอร์นะครับเป็นช่องแอร์สองช่องนะครับปุ่มเปิดปิดก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ตำแหน่งที่ชาร์จนะครับตัว ยู เอส บี Type C ก็มีมาให้เหมือนกับ จี แอล ซี สามร้อย อี นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูความจุด้านท้ายกันนะครับ ว่ามันจะแตกต่างกันอีกหรือเปล่าครับ เมื่อกี้นี้ จี แอล ซี สามร้อย อี นะครับ เราสามารถจะมีที่ม่านบังแดดดึงขึ้นมา แต่ในตัว จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี ไม่มีที่ม่านบังแดดมาให้นะครับ จุดหนึ่งที่แตกต่างและอย่างเห็นได้ชัด เห็นไหมครับ เมื่อกี้นี้ในตัวของ จี แอล ซี สามร้อย อี เราจะเห็นนะครับว่ามีความสูงขึ้นไปอีกประมาณสัก สอง นิ้ว แต่ในตัวดีเซลท้ายจะลาดเลยนะครับ แต่ปุ่มการ พับเบาะมีให้เหมือนกันนะครับ เป็นพับเบาะไฟฟ้าลาบลงไปเรียบเหมือนกันเลยนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วเรามาดูช่องเก็บของด้านท้ายซะหน่อยนะครับ จะเห็นว่าช่องเก็บของด้านหลังของตัว ดีเซลนะครับ สองสองศูนย์ ดี เนี่ยมีความกว้างมากเลยนะครับ จากที่ตัว จี แอล ซี สามร้อย จะมีแค่นะครับด้านท้ายแค่นี้นะครับ แต่เจ้าตัวดีเซลมีลึกเข้าไปครับ สามารถมีนี่ ตัวถาดอันนี้ของเจ๋งเลยนะ หาหายากหายากนะครับ มีมาให้นะครับ ก็สามารถเก็บของจุกจิกจุกจิกได้อีกเยอะมากมายนะครับ เอาล่ะ แล้วก็มาดูเครื่องยนต์ของตัว จี แอล ซี นะครับ สองสองศูนย์ ดี นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรเหมือนกันนะครับ แต่แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ และแรงบิดของเขาจะอยู่เพียงแค่ สี่ร้อย นิวตันเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ดูแล้วอาจจะน้อยกว่าเจ้าตัวไฮบริดซะหน่อยนะครับ อัตรา ศูนย์ถึงร้อย คันนี้นะครับ สามารถอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด วินาทีนะครับ โดยตัวของ ปลั๊กอิน เนี่ยจะได้อยู่ที่ ห้าจุดสี่ นะครับ วินาทีนะครับ ศูนย์ถึงร้อย ก็ถือว่าพอสมควร คันแรกรุ่นแรกที่จะต้องบอกครับ จี แอล ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับ มีให้เลือกถึง สอง รุ่นนะครับ คือรุ่นธรรมดาอยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท กับคันที่พี่เอ๋เอามาให้โชว์นะครับ คันนี้อยู่ที่ สามล้านแปดแสน บาทนะครับ คราวนี้ก็ต้องมานั่งชั่งใจกันครับว่า เอ๊ะ ในเครื่องยนต์ดีเซล เราจะเอาตัวเริ่มต้นดีไหมนะครับ หรือเราจะเลือกคันนี้ดีนะครับ แต่ครับ มีแต่ในรุ่นที่เป็น สามร้อย อี เนี่ย มันเพิ่มตังค์ขึ้นมาอีกไม่เท่าไหร่ เราก็จะไปใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินปลั๊กอินแล้วนะครับ คราวนี้ก็ต้องมาตัดสินใจกันว่า เฮ้ย ถูกใจแบบไหนนะครับ แต่แน่นอนครับสำหรับพี่เอ๋ถ้าพี่เอ๋ใช้เดินทางไกลต่างจังหวัดบ่อยๆ ต้องทำงานทุกวันเดินทางข้ามจังหวัดบ่อยๆ พี่เอ๋ก็จะหันมาเลือกคบตัวดีเซล แน่นอนครับ ไปที่ไหนดีเซลมีให้เราเติมได้หมดทุกที่นะครับ ถึงแม้ราคาณปัจจุบันน้ำมันราคาดีเซลต่อลิตรอาจจะสูงสักหน่อย แต่ความคุ้มค่าของรถรุ่นนี้นะครับ เติมเต็มถัง หกสิบหก ลิตรเนี่ยสามารถวิ่งได้จนถึง เก้าร้อย โลนะ วิ่งดีๆได้แน่นอนครับ และยิ่งเดินทางไกลต่างจังหวัด รับรองได้ผลแน่ๆครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่ออีกรุ่นหนึ่งครับ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อด้วยค่ะ